ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการนำเสนอผลการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษา ของนางสาวฐิติพร ประพฤติชอบ นักศึกษามหาวิทยาลัยปทุมธานี หลักสูตรศึกษาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ยินดีต้อนรับ อาจารย์นิเทศ ดร.อัศรานิต โคตรชัย ผู้ช่วยคณบดี อาจารย์ประจำหลักสูตรศึกษาศาสตรดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารสถานศึกษา ประวัติการศึกษา ระดับประถมจบจากโรงเรียนบ้านทุ่งดอน ระดับมัธยมจบจากโรงเรียนท้ายเหมืองวิทยา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ จบจากวิทยาลัยการอาชีพท้ายเหมือง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จบจากวิทยาลัยการอาชีพท้ายเหมือง สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จบจากวิทยาลัยชุมชนพังงา สาขาการศึกษาปฐมวัย ระดับปริญญาตรี จบจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สาขาพัฒนาเด็กปฐมวัย ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยปทุมธานี หลักสูตรศึกษาศาสตรบัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย ภาระหน้าที่ด้านงานสอน กิจกรรม 6 หลักของเด็กปฐมวัย 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ 2. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ 3. กิจกรรมสร้างสรรค์ 4. กิจกรรมเสรี 5. กิจกรรมกลางแจ้ง 6. กิจกรรมเกมการศึกษา กิจกรรมเคลื่อนไหว กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเกมการศึกษา งานที่ได้รับมอบหมาย โครงการ โครงงาน สื่อนวัตกรรม โครงการที่ได้รับมอบหมาย โครงการเยี่ยมบ้านเด็กนักเรียน โครงการหนูน้อยมารยาทงาม โครงการเปิดบ้านวิทยาศาสตร์ โครงการอัคคีภัยและซ้อมแผนป้องกันอัคคีภัยในสถานศึกษา โครงการป้องกันและช่วยเหลือเด็กจมน้ำ โครงการประชุมผู้ปกครอง โครงการที่ได้เข้าร่วมกับเพื่อนร่วมงาน โครงการจราจรตัวน้อย โครงการไหว้ครู โครงการธรรมศึกษา โครงการซ้อมแผนการเรียนรู้เด็กปฐมวัยเมื่อติดในรถยนต์ โครงงานปลูกเห็ดนางฟ้าภูฏาน และร่วมกันประกอบอาหารในชั้นเรียน โครงงานประดิษฐ์กล่องใส่สีจากสิ่งของเหลือใช้ สื่อนวัตกรรม วงจรผีเสื้อ อะไรเอ่ยอยู่ในขวด ดินสอยักษ์ กอไก่ นับไข่ไก่ 1 ถึง 10 ขาตั้ง กอไก่ถึงงอนกฮูก ตัวอย่างการสอนเสริมกิจกรรมเสริมประสบการณ์
เดี๋ยวนะคะวันนี้ครูจะให้หนูออกไปแสดงท่าทางแล้วให้เพื่อนทาย ออกมาหนึ่งคนอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะแล้วก็ให้เพื่อนที่นั่งอยู่ข้างในเนี่ยทายว่าเราอะทำท่าอะไรนะคะหนูห้ามพูด ทำเสียงได้ไหม
ไม่ได้
ทำเสียงได้ทำท่าได้แต่ห้ามเฉลยว่า เราทำตัวอะไรนะคะแล้วก็ให้เพื่อนด้านในเนี่ยยกมือ ตอบนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ลองดูก่อนหนึ่งคนอาจารย์เจ้าไป ตรงกลางเลยอาจารย์เจ้าครับเอาไปตรงกลางเราจะอย่าไปให้เพื่อนเห็น อะไรครับ
ไก่ไก่ ไก่ ไก่
นี่ไก่นะ
ไก่
ไก่ไก่ถูกไหม ถูกมาเก่งเก่งวายุไป โอ
ลิง้ลิงลิง
ลิงถูกไหม
ลิง
ลิงถูกไหมวายุ
ลิงมันชอบเกา
ถูก
ลิงมันชอบ
อ๋อลิงมันชอบเกาทำไมอ่ะมันคันเหรอ
มันต้องว่าอยู่ไม่รู้ว่าอยู่มันอยู่ที่ป่า
อ๋อมันอยู่ในป่าใช่ไหมมันเจอตัวอะไรแล้วมันคันใช่ไหม
ใช่
น้องแมนมาน้องแมน
แต่คือลิงมันชอบกินกล้วย เอ้า อ้าว จระเข้
ไหนใครว่าจระเข้
บิ๊ก
ถูกไหมจระเข้น้องแมน
ถูก
เอาถูกอาจารย์เจ้าเอาซูโม่
เอา
หมาถูกไหมคะ ถูก มาเอาบิ๊กมาลูกมา
แมว
ตัวอะไรคะ
แมวถูกไหมพี่
แมวถูกไหม ถูกอ้าว เขียนจุ๊
จู
มาลูก
นก
นกถูกไหมถูก นิชา อะไรอ่ะ
เป็ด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 
อะไรนะ
ถูกไหม
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เป็นสัตว์เลี้ยงเหรอลูก
โอ้เป็นมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้เขียนอะไร
อ๋อนึกว่าขี่มอเตอร์ไซค์อ้าวเป็ดถูกไหมคะนิชาถูก อ้าวตังเม ตังเมทำอะไรคะ เอาตัวอะไรตังเม เอาไหนทำสิคะ อ๋อเพื่อนๆทายสิ
เสือ
เสือ เสือถูกไหมถูกสมมตินั่งดีๆครับ
อุ้ย
อ้าวน้องไปมุม อะไรคะสองนิ้วลิโพ อะไรคะ
กระต่าย
กระต่ายเหรอ
กระต่าย
ใช่ไหมกระต่าย กระต่ายเก่งมาก โอเค เดี๋ยวนะคะ ครูจะให้หนู นั่ง ผู้หญิงแถวหนึ่งผู้ชายแถวหนึ่งนั่งแบบเมื่อวาน เดี๋ยวสิหากเรากำลังสบายจะหัวเราะกัน หากเรากำลังสบายจะหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่า พร้อมไหมคะว่าเอา วันนี้นะคะครูจะให้หนูเนี่ยบอกชื่อ1 2 3 4 5ผู้หญิงผู้ชายมี5คนผู้หญิงมี4คนมา9คน ผู้ชายจะเอาสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์ป่า
เมื่ออาสัตว์เลี้ยง
อย่างนี้ผู้ชายโอ๊ยตรงมากเลยครูเขียน
ไม่อยากเป็นสัตว์เลี้ยง
ผู้ชายเอาสัตว์เลี้ยงนะคะผู้หญิงเอาสัตว์ป่า ครูให้เวลานึก1 นาที สัตว์ป่านะผู้ชายผู้หญิงสัตว์เลี้ยงนะคะ ของผู้หญิงฝั่งนี้
ของผู้ชายฝั่งนี้อยู่
1 2 3 4 คน เอาผู้ชาย5คนนะคะ1 2 3 4 5เอาผู้ชายก่อนเอาสัตว์ป่าก่อนนะนึกออกหรือยังสัตว์ป่า
ออกแล้ว
บิ๊กคนแรกสัตว์ป่า สัตว์ป่ามีอะไรบ้างคะ
เสือ
เสือเป็นสัตว์ป่า เสือมีลักษณ ณะยังไงคะเสือ
มีลักษณะ
ฮะ
สีดำกับสี ส้ม
เสือมีสีส้มถูกไหมคะ
แล้วก็มีลายแล้วมีลายสีดำด้วย นิกบอกแล้วว่ามีสีดำ
มีลายสีดำ
มี อามันแล้ว มีผม
ครูว่าเป็นแมวเลยเหรอยุ
ใช่ นั่นคือเสือ
อ้าวนี่มันมีลายด้วยอ่ะยุ เอาลายเยอะๆหน่อยนะงั้น
และตาล่ะ
นี่ไง ตามันดุร้าย มันมีเขี้ยวด้วย มันอ้าปากกว้างๆเป็นเสือเลย มันมีเขี้ยว
ไหนอ่ะ ดูมิจูดิ
เอามองไหม
เสือ
อ้าว
มันเหมือนแมวอ่ะมันเหมือนแมวเอเลี่ยน
เสือไหมยุ โอ้ยอย่าดูของครูเหมือนแมวสิ
มันเหมือนแมวเอเลี่ยนอ่ะ และจมูกก็ไม่มี
เดี๋ยวเอ๊ะ ยุ ไอ้พวกนี้ดูถูกเสือครูมากเลย
โอ้
อ้าว
ปลาวันไม่เหมือนเลยอ่ะ
เอานี่ตามัน มีจมูกอย่างนี้เหรอถูกไหมอ่ะ
โอ้
นั่งดีๆ อ้าวอันแรกอะไรคะ เสือมีลักษณะยังไง ตัวใหญ่ไหมคะ
ยาย
ตัวใหญ่สีอะไร
สีส้ม
สีส้มลายของมัน
จระเข้
มีลายไหม
มี
ลายของมันสีอะไรคะ
สีดำ
สีดำเราไปกอดมันได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมถึงกอดไม่ได้ล่ะ
เราต้องเลี้ยง
เพราะมันเป็นสัตว์ป่าใช่ไหมมันจะกัดเราใช่ไหมคะ
เราต้องเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเราต้องเลี้ยงตั้งแต่เล็ก
โอ้เล็กๆก็น่ากลัวอันนั้นสวนสัตว์เขาเลี้ยงอยู่เสือกินอะไรคะ
ๆกินเนื้อ
กินเนื้อ
เนื้อดิ
เสือกินผักไหม
ไม่
ไม่เก่งมาก
มันจะตัวใหญ่ มันจะตัวใหญ่
ต่อไปสัตว์ป่า
จระเข้
จานเจ้าจระเข้ อ้ายแล้วเลือกให้คุณครูวาดรูปยากเลย จระเข้ อ้าวตัวอ้าว
พูดว่าเป็นพริกว่าเป็น
เอาปาก
จระเข้จระเข้ดุร้าย
เอาตา มองเห็นไหมข้างหลัง
เห็น
หัว
ใช่มันต้องมีลายด้วย
เดี๋ยวตา
มันจะมีลาย
เอา
อุ้ย มันเหมือนจระเข้เป็ดเลยอ่ะ
มัน เหมือนจิ้งจกไหม
ไม่เหมือนนะ
มันมีหนามด้วย
จระเข้เป็ดจระเข้ เหมือนไดโนเสาร์เลย
เดี๋ยวเรา
ไม่ใช่
เอาสวยแล้วเนี่ยมานั่งปรุงเหมือน
เอา
ปรุงเหมือนวายุ
มันจิ้งจกมันเหมือนจิ้งจกหน้าคันเตอร์เหมือนผมเลย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
แพนด้า
ชื่อ
แพนด้า แพนด้ามันกินอะไรคะ
กินไม้ไผ่
กินไม้ไผ่ตัวของมันสีอะไร
สีดำกับสีขาว
ถูกต้องตอนนี้แพนด้ายังมีไหมอ่ะมันเริ่มจะสูญพันธุ์แล้วใช่ไหมมันอยู่ที่สวนสัตว์
มันอยู่ที่สวนสัตว์แต่ชื่อเคยไป
อันนั้นน่ะ
มันมีสัตว์
มันอยู่ที่สวนสัตว์
ใช่ลิงปิงกับหมี
แล้วก็ไปสวนสัตว์
มันกำลังจะสูญพันธุ์แล้วใช่แล้วต่อไป
มันสูญพันธุ์ด้วยอะไร
ต้องถ่ายรูป
ก็มันผสมพันธุ์ยากบิ๊กแบบว่า มันต้องดูแลอ่ะมันต้อง เข้าตู้อบอ่ะ เพราะว่าใช่มันไม่ใช่ตู้อบที่มีความร้อนนะมันต้องรักษาอุณหภูมิเพื่อให้น้องหมีเนี่ยเพราะหมีที่เกิดมาแม่หมีตัวใหญ่ใช่ไหมแต่เวลาเกิดมาตัวนิดเดียวเอง
ใช่
มันก็เลยตายง่าย
ใช่มันตายด้วยลูกมันตายง่ายด้วย
ใช่ลูกมันตายง่ายมันก็เลยทำให้การเจริญเติบโตการสืบพันธุ์เนี่ยมันหายไปไงเพราะว่ามันจะตัวเล็กเท่าลูกหนูเคยเห็นลูกหนูไหม โอ้ตัวเล็กแบบนั้นเลยตัวสีแดงๆเนี่ยเท่านี้ได้เลยอ่ะ นี่เท่ากัน เพราะว่าเราเห็นว่าแม่หมีตัวใหญ่แต่ลูกมันตัวแค่นั้นอ่ะมันก็เลยตายง่ายไงก็เลย
แล้วทำไมลูกเจี๊ยบมันใหญ่
ลูก
ใช่มันตัวเท่าลูกเจี๊ยบอ่ะ เดี๋ยวกูเปิดให้ดูนะเด็กไว้ก่อนเดี๋ยวกูเปิดให้ดู ต่อไป
ครูเดี๋ยวครูเปิดเรื่องตัวแค่ให้ดูได้ไหม
ได้เดี๋ยวรอก่อนนะ
เดี๋ยวตัวนั้นก่อนดูเป็นหน้าก่อน
ดูแพนด้าเดี๋ยวเปิดแพนด้าตัวเล็กๆให้ดู เห็นจูครับ ต่อไป
แพนด้า
หมี
แล้วเพราะเป็นหน้าที่ตัวแก่มันจะตายมันก็ไม่มี
ใช่เพราะว่าลูกมันเกิดยากมันก็เลย ไม่โตไงพอมันเกิดแล้วมันก็ตายแล้วมันจะเอาที่ไหนมาโตอ่ะ
มันมีพ่อแม่ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วพ่อแม่ทำไมมันรอด
เดี๋ยวจบเรื่องแพนด้าก่อนเดี๋ยวครูจะเล่าต่ออีกนะ เดี๋ยวครูเอาหมีก่อนหมีตัวสีอะไรคะ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
หมีก็จะสูญพันธุ์ด้วย
อ้าวหมีค่ะให้ครูวาดหมีเหลา
หมีหน้าเหมือนแพนด้านิดนึง
โอ้ โห
หน่อย
หนู ใครสอนเมื่อกี้ นั่งดีๆค่ะ
หนูและครู หน้าเหมือนอนิเมะด้วย
ได้
โอ้ อ้าวหมีสมมติว่าเป็นหมี
เหมือนตัวตลกเลย หมูป่า
หมีดุร้ายไหม
มีเขี้ยวด้วย
สัตว์ป่าครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่ามันดุร้ายนั่งดีๆซูโม่นะครั้งที่หนึ่ง ไม่เคยลองไปอีกลูกมองไม่เห็นเหรอ หมี มีฟันเหลือเห็นไหม หมีกินอะไร
กินไม่ไป
มันกินน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งอ๋อหมีกินนี่กินน้ำผึ้ง
หมี ใช่หมีมันก็มีหลายประเภทหมีที่กินเนื้อก็มี
โอ้
มันจะจับเห็นไหมเวลาคนเข้าไปในป่ามันจะจับฉีกเลย
ใช่
ใช่มันดุร้าย
มันอยู่ในถ้ำ
อยู่ในถ้ำถูกต้องหมีบางตัวก็กินน้ำผึ้งน่ารักน่ารักเหมือนที่เราดูในการ์ตูนเห็นไหมคะเคยเห็นไหม
เคยเห็น
นี่ดูสารคดีมันจะ
คุณครับ
ใช
ทำลายน้ำผึ้งด้วยกิน
่
คุณครับ
มันจะทำลายน้ำผึ้งที่มันกินน้ำผึ้งที่
ที่มันกินน้ำผึ้งเหมือนกัน
มันกินเนื้อ
จุดใช่แล้วหมีดุร้ายมันฉีกเนื้อกิน
ฉี
เอาต่อไป
กออกมาเป็นลากเนื้อเลย
วายุ สัตว์ป่ามีอะไรอีกคะ
ใช่มันกินกระดูกด้วย
สิงโต
สิงโต สิงโตเป็นสัตว์ประเภทไหน
เวท
สัตว์อะไร
อินเดีย
ประเภทไม่ใช่ประเทศซูโม่ สิงโต
หรือว่าเสือดาว
แล้วครูต้องวาดแบบโอ้ย
ตัวนี้ก็ได้
อ๋อครูต้องวาดให้สวยๆไงปลา
โอ้ อะไรอ่ะ
เอา สิงโตเลย
เอาโอ้ ย
มันจริงเลย
ครูวาดเล่นๆหรอกเดี๋ยวถ้าครูวาดจริงครูวาดสวยกว่านี้อีกน้องแนนทำอะไรคะ ตัวอะไรคะ
เสือ
ไม่เอาสิงโตสิ
สิงโต สิงโต
สิงโต
สิงโต สิงโตมีลักษณะยังไง
ดุร้าย
ดุร้ายมันแตกต่างกับเสือยังไงสิงโต
มันไม่มีลาย
มันไม่มีลายถูกต้องตบมือให้บิ๊กหน่อย แล้วทำไมคะที่คอมัน
ที่คอ
มันมีขน
โอ้ คอมันมีขนใช่ไหม
มันเหมือนคนรวย
ทำไมมันเหมือนคนรวยล่ะคะ
มันใส่เสื้อเหมือนแจ๊กๆคนรวยเลย
อ๋อ ครับ
มันมีเขี้ยวด้วย
มันกินอะไรคะ
กินเนื้อกินเนื้อ
กินเนื้อ
ฉันกลัวไม่ใช่ขอกับว่าก็ตอนกลับบ้านเฮ้ยเห็นตำรวจผีมันไม่มีตา
เดี๋ยวทียุเราจะไม่นอกเรื่องเราเรียนอยู่ นะคะ ต่อไปฝั่งผู้หญิงอีกนะผู้หญิงพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ผู้หญิงคนที่หนึ่งก็คือเอาแนน แนนจะเอาอะไรแนน
จระเข้
สัตว์เลี้ยงค่ะสัตว์เลี้ยงฝั่งสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงที่มันอยู่ที่บ้านเรามีอะไรบ้างนะ
หมา
หมา บ้านใครเลี้ยงหมา
บ้านผมบ้านพี่ น้องหมาขอได้เป็นตัวเดียวแล้วน้องมีตัวเดียวไม่ใช่เป็นตัวเดียวเป็นตัวเดียวมีตัวเดียวไม่ดุร้ายมากแต่ว่า
อ๋อ หมา หมา
สี
อะไรยังไม่ดุร้ายสีน้ำตาล
สี สี
สี
ทุกคนแล้วสีเหมือนกันไม่เจ้าขอทุกคนสีน้ำตาลกับสีขาว
ยุ
ขอให้ทำสีดำขอแล้วสีดำเหมือนกันแต่
มันจะทิ้งเลย
ไม่คิดเองไม่บอกไม่บอกสัตว์เลี้ยงมีอะไรบ้างเอ่
วัว
ย วัว
วัวช้างวัวกระทิงและช้าง
วัวกระทิงมันอยู่ในป่าอันนี้วัวเขาเลี้ยงไว้ตามไหนไว้ในห้องเลยไหม
ทำไม
ป่า
ในคอกวัวคอกวัว
นั่งดีๆครับนั่งดีๆขัดสมาธิเก็บขาครับบิ๊กครับ
ไม่รู้ วั
เลี้ยงแมวด้วย
ว มัน
วัวเหมือนวัวเลี้ยงแมว
แข็งแรง
จันเจ้า
ด้วย
วัวแข็งแรง
วัว ไว้ในห้องได้ไหม
ไม่ได้
เพราะวัว
ห้องวัว
มันอยู่ธรรมชาติ
มันอยู่ตามธรรมชาติมันอยู่ตามทุ่งนาและกลางคืนเราก็ต้อนมันเข้าคอกใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะพ่อ
วัวกินอะไร
กินหญ้า
กินหญ้าวัวใจดีไหม
ใจดี
ใจดีดุได้ไหม
บางทีมันไล่คน
อย่า โอ้มันไล่คนอย่าไปถูกเลยตัวใหญ่ น่ากลัว
มามีมันไล่ก่อนวันนั้นก็วิกก็พี่วิกไป
ไม่ใช่พี่
อะไร
กับยาย
วัว
วิก พาก็พาพี่วิกพาพี่วิกไป
ไม่ใช่มัน กินฟางด้วยนะ
ไปใจว่าต้าใจ วัวมันไล่พี่
อ๋อเหรอ
นะ
แล้ววิ่งไหม
วิ่ง
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง
เลยไหมอ่ะ
อย่าเข้าใกล้มันตัวใหญ่
วิ่งวิ่งไม่ใช่วิ่งเลยเอาไปด้วย
มันไล่ ฮะ
วิ่งเลย
ตัวเล็กน่ารักต่อไปไข่มุก คนอื่นพอแล้วค่ะ
เหมือนหนูเลย
อ่ะ อ้าวไข่มุกลูก
มี มี
อะไรคะ
หนูทุกวันก็หนังทุกวันนะ
เอาอะไรไข่มุกลูก
ก็จะเจอวัวตัวใหญ่ด้วย
เอาแล้วมันไล่คน
อะไรคะ
มันไล่ ที่
เอาตังเมคิดว่าเป็นอะไรดีคะสัตว์เลี้ยง
นี่มันไล่แต่ที่สุด
เกียนจู
เอาหัว
เสือเราเลี้ยงได้ไหมเสือ เราเลี้ยงได้ไหมครับเสือ
ไม่ได้ หาผู้ผม
เอาสัตว์เลี้ยงค่ะสัตว์เลี้ยง
เข้าสู่ ไปเหลา
อะไรคะ
แม่ อะไรหมา วัว
หมาตอบไปแล้วนี่ไงลูกหมา
วัวแมว วัวแมว
เอาไปเดียวได้ เอาไปเดียวได้
ปลาไหม ปลาเลี้ยงได้ไหมคะ
ได้
บางทีเราเลี้ยงปลาหมอกันดำ
คือ
เราเลี้ยงปลา
ด้วยอาหารมัน
ดำ
ครูว่าปลาสวยที่สุดแล้ว
ใช่
<laughs> มีแค่ลองใจดู
ว่าสวยมากครูสู้สู้
อันนี้มันคือเครื่องบินฟ้า
เจนจะบอกว่า ซูโม่บอกว่าวาดสวยเลยสวยมากเลยคุณสู้ๆ ปลาอยู่ตรงไหน
ในน้ำ
อยู่ในน้ำในทะเล ปลาเราเลี้ยงได้ไหมคะ
ได้
ได้ เลี้ยงไว้ในบ่อ
นี่ทางมีปลาด้วยในบ่อ
ให้อาหาร
ที่บ้านจะมี
ปลาดุกปลาบ่อเลี้ยง
แต่ว่าที่บ้านจะ
ปลาหางนกยูงตัวเล็กๆที่ โรงเรียนเราก็มีเห็นไหมที่บ่อ ที่ครูจอดรถเห็นไหมคะมันจะมีปลาหางนกยูงอยู่
มีปลาตัวเล็กปลา
ปลาหางนกยูงกินได้ไหม ปลาไปทอดได้ไหม
ได้
ปลาหางนกยูง
ไม่ได้
ตัวเท่า
ถ้าเราไม่ให้อาหารมันถ้าเราไม่ให้อาหารมันก็ตาย
ปลาดูทอด ใช่ปลาที่เราเลี้ยงเพราะมันไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็ต้องให้อาหารมันเหมือนกับครูเลี้ยงปลาในอ่างเล็กๆมันมีของกินไหม
ที่ว่า ไม่
ไม่เพราะว่ามัน เป็นแค่อันเล็กๆอ่ะแล้วมันจะเอาอาหารที่ไหนมาเราก็ต้องเอาอาหารไปหยอดให้มันใช่ไหมคะแล้วถ้าปลา ปลาในทะเลเราต้องให้อาหารมันไหม
มันไปตลาดไหมล่ะ
ไม่ต้องเพราะว่ามันเป็นท้องทะเลที่กว้างมันหาอาหารกินในนั้นได้ใช่ไหมลูก
มันหาเองมันหาเอง
ใช่ กินลูกปูลูกหอย ต่อไปใครที่ยังไม่ได้ตอบเมื่อกี้น้องไข่มุกอันที่สี่แล้ว
โอ้โห
อันที่สี่
เยอะ
แต่ตัวแค่ทำกินได้นะ
โอ้ยเยอะ
นั่งดีๆครับจันเจ้าสโม่
เบล
เดี๋ยวเบลก็เจ๋ง
ไข่มุกอะไรลูก แมวมีหรือยัง
ไม่มียังไม่มีเลย
บ้านใครเลี้ยงแมวบ้าง
บ้าน บ้านปู่ผมบ้าน บ้านเลี้ยงไปเยอะ
กี่ตัวนี่นะ
สองคนเจ้า
สองเหรอนี่ เอาเดี๋ยวฟังครูก่อน
บ้าน มีแมวน่ารักด้วย
นั่ง
บ้านแม่มีแมวเยอะ
เรากำลังสบายอยู่กับมือค่ะ
โอ้โห
ถ้าเขาไม่มีเพื่อนบ้านอ่ะ
ขนาดมันไม่ฟังเลย
มีห้า
แมวมันจะ
ตัว
ใจร้ายก็มีใจดีก็มี